มาเรียนรู้ เรื่อง ยานพาหนะทางอากาศและอุบัติเหตุทางอากาศค่ะ
เธอมีความสุขไหม มาร้องเพลงความสุขกับรถไฟบ๊อบกัน หากว่าเธอนั้นมีความสุขให้เธอปรบมือ หากว่าเธอนั้นมีความสุขให้เธอปรบมือ หากว่าเธอนั้นมีความสุขและอยากแสดงให้เราได้ดู หากว่าเธอนั้นมีความสุขให้เธอปรบมือ หากว่าเธอนั้นมีความสุขให้กระทืบเท้า หากว่าเธอนั้นมีความสุขให้กระทืบเท้า หากว่าเธอนั้นมีความสุขและอยากแสดงให้เราได้ดู หากว่าเธอนั้นมีความสุขให้กระทืบเท้า หากว่าเธอนั้นมีความสุขให้เธอดีดนิ้ว หากว่าเธอนั้นมีความสุขให้เธอดีดนิ้ว หากว่าเธอนั้นมีความสุขและอยากแสดงให้เราได้ดู หากว่าเธอนั้นมีความสุขให้เธอดีดนิ้ว หากว่าเธอนั้นมีความสุขตะโกนฮูเร่ หากว่าเธอนั้นมีความสุขตะโกนฮูเร่ หากว่าเธอนั้นมีความสุขและอยากแสดงให้เราได้ดู หากว่าเธอนั้นมีความสุขตะโกนฮูเร่ หากว่าเธอนั้นมีความสุขให้ทำทั้งหมด หากว่าเธอนั้นมีความสุขให้ทำทั้งหมด หากว่าเธอนั้นมีความสุขและอยากแสดงให้เราได้ดู หากว่าเธอนั้นมีความสุขให้ทำทั้งหมด สนุกใช่ไหม จำไว้ว่าต้องมีความสุข
สวัสดีค่ะเด็กๆ
ค่ะ
พบกับคุณครูทัศน์และ
คุณครูมิ้วในช่อง
ในช่อง ครูทัศน์ Channel อีกแล้วค่ะ
แล้ว
วันนี้เราจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องอะไรคะคุณครูมิว
สำหรับวันนี้นะคะเราจะพาเด็กมาเรียนรู้เรื่อง ยานพาหนะทางอากาศค่ะเด็กๆ
มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเด็กๆต้องไปเรียนรู้กันตามคลิปแล้วล่ะค่ะแต่ก่อนจะไปเรียนรู้ต้นคลิปเรามี เพลงออกกำลังกายมาให้เด็กๆขยับร่างกายด้วยนะคะเด็กๆอย่าลืมออกกำลังกายทุกวันร่างกายจะได้
แข็งแรง
แข็งแรงค่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิป ยานพาหนะทางอากาศดูซิว่ามีอะไรกันบ้างไปชมพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ
ไปเลยค่ะ
ยานพาหนะทางอากาศ ได้แก่ บอลลูน โดยในประเทศไทยจะพบบอลลูนลอยฟ้าได้ที่จังหวัดเชียงราย ส่วนต่างประเทศที่มีบอลลูนลอยฟ้าคือประเทศตุรกี การขึ้นบอลลูนลอยฟ้าเป็นการขึ้นไปเพื่อชมบรรยากาศที่สวยงามบนท้องฟ้า และได้เห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ข้างล่าง จากการขึ้นไปบนบอลลูนนั่นเอง เครื่องบิน โดยเครื่องบินมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ เครื่องบินใช้ในการเดินทางภายในประเทศ เช่น จากกรุงเทพมหานครไปจังหวัดเชียงราย และเดินทางระหว่างประเทศ เช่น จากประเทศไทยไปประเทศญี่ปุ่น โดยเครื่องบินเป็นยานพาหนะที่มีความสะดวกและรวดเร็วที่สุดนั่นเอง เฮลิคอปเตอร์ เป็นยานพาหนะที่เหมาะสมในการใช้ดับไฟป่า และใช้ดำเนินงานในภารกิจต่างๆที่จำเป็น เพราะมีความรวดเร็วและคล่องแคล่วในการใช้งาน จรวด เป็นยานพาหนะที่ใช้เครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนสำหรับขนส่งอุปกรณ์ หรือมนุษย์ขึ้นสู่อวกาศ โดยจรวดจะพุ่งตัวสู่ชั้นบรรยากาศไปอย่างรวดเร็ว อุบัติเหตุทางอากาศ ได้แก่ เครื่องบินตก และเครื่องบินชนสิ่งกีดขวาง โดยอุบัติเหตุดังกล่าวมักจะพบเจอได้น้อย เนื่องจากการเดินทางทางอากาศเป็นการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุดนั่นเอง
เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคมนาคมทางอากาศกันไปแล้ว หากเด็กๆเลือกเดินทางทางอากาศ โดยใช้เครื่องบินเป็นยานพาหนะในการไปสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือภายนอกประเทศ สิ่งแรกเลยที่เด็กๆควรปฏิบัติตามนั่นก็คือ การฟังคำแนะนำจากแอร์โฮสเตส สจ๊วตหรือนักบินนั่นเองค่ะ สองนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเอง เด็กๆจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างที่เรานั่งอยู่บนเครื่องบิน และที่สำคัญเลยนะคะ เด็กๆจะต้องนั่งอยู่กับที่ไม่ลุกออกมาวิ่งเล่นบนทางเดินภายในเครื่องบินนั่นเองค่ะ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้ยานพาหนะทางอากาศ และอุบัติเหตุทางอากาศไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันต่อเลยค่ะ
Balloon, balloon.
บอลลูน บอลลูน
Airplane, airplane.
เครื่องบิน เครื่องบิน
Helicopter, helicopter.
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์
Rocket, rocket.
จรวด จรวด
เก่งมากค่ะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย